ดีครับวันนี้น้องๆได้เข้า สำนักงานนะครับเพราะพรุ่งนี้มีงานเป็นงานการกุศลนะครับอันนี้น้องๆมาด้วยจิตศรัทธานะครับก็คือเอาน้องที่อยู่ใกล้คืออยู่ในจังหวัดชัยภูมินะครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อทำกับข้าวเย็นกันนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับ
หมอลำขวัญใจแฟนแฟน หมอลำขวัญใจแฟนแฟน
นะครับ น้องอะไร น้องต้นข้าว
ข้าวครับ
น้องต้นข้าวกำลังเป็นคนดังนะครับ
คนดังครับตอนนี้กำลังดัง
โอ้นะครับน้องต้นข้าว นี่น้องอะไรอันนี้น้องมัตเตอร์
คร
มัตเตอัร์วรากรทำอะไรครับ
บ กำลังตำครับผม
เอาชอบตำนะ เออชอบจับสากชอบตำนะครับ เออ น้องอะไรน้องโอมโอมอะไรครับ
สวัสดีครับ โอมาลึกกึยมาลึกกึยมาลึกกึยเที่ยง
โอมมาเลือกเกย นี่นะครับ นี่อันนี้ก็ เมนูอะไรครับกำนัน
ย่างครับ
<laughs> เอออันนี้น้องเม่นเม่นอะไรครับ
เม่นพงพิจิตรครับ
นี่นะครับโอ้ยันมีเด้อ น้องอะไรอีกคนนึง
น้องบีมคร
น้อังบีมนะครับ
บ กำลังเป็นคนเมืองครับ
ขาดอีกคนนึงน้องโกะนะครับก็คือเอาน้องๆที่อยู่ชัยภูมินะครับ ใกล้ๆเรานะครับนี่
น้องหนึ่งไง
น้องอะไร
น้องแมนครับ
โอ้
อ้าว รู้นี่ น้องแมนครับมาใหม่ครับผมฝาก
โอ้ยเนาะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิงก็มีอยู่ชัยภูมินะครับ แต่ว่าไม่ได้มาน้องติดธุระเนาะก็เลยเป็นทีมงานชายล้วนนะครับนี่
รู้กี่แม่คนนี้ครับเล่นไม่กินอะไร โอ้วะนี่ต้องมาขอบคุณหมูด้วยหมูจาก แม่ท้อง ก็ นี่ที่สระแก้วดูตัวหนึ่ง
โอ้โหล้มหมูตัวหนึ่งเลย ขอบคุณด้วยนะครับให้ทีมงานก็ไม่ได้ว่าทำหมดหรอกมันก็เหลืออีกเยอะ
ได้เหลืออีกเยอะก็เอาไปให้น้องๆเขาก็
ครับ นี่ขอบคุณนะครับ หมูสองลังใหญ่เลยนะครับ อันนี้ทำเมนูอะไรเนี่ยบอกหน่อย
จีครับ
จีหมู จีหมูนะครับ
คนใส่เนี่ย คนชัยภูมิครับจีหมู
ไม่เป็นไรแกก็อยาก โชว์ดิ
ไม่เป็นไรไม่ติด
<laughs> แล้วเรามาดูกันนะครับว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงอ๋อไอ้มาสเตอร์หมักเหรอเป็นคนหมักเหรอ
ใช่ครับผมผมหมักอร่อย
มั่นใจ
มั่นใจครับผมเรียนเชฟมาครับทุกคน
โอ้
เชฟอะไร
เออเออเฮ้ยมันเรียนเชฟจริงๆน้องเรียนเชฟจริงๆ
เดี๋ยว เชฟยังมีพี่น้องรู้หมดแต่ว่าเชฟทอดไข่
พี่ลิ
เชฟทอดไข่แต่ว่าสิมาเฮ็ดบัตรนี่เนี่ย
เออเรียนเชฟอะไร
ผมจบอ่าเชฟแบบการทำอาหารอิตาเลียนครับ
อ๋อโอ้จะได้กินสเต็กแล้ว
โอ้แสดงว่าเฮ้ย
อันนี้มันเป็นกับกับแกมภาคอีสานบ่แม่นติไอ้
ก้อย
แต่ว่าการหมักไง
เออ
ปีหน้าไปสมัคร
เอาลองดูลองดูว่าฝีมือเป็นไงเชฟน่ะ
ใส่
ทานอยู่ไหนน้องถาม
ทาน แต่อยู่มุมน่ะ อยู่มุมเสาโดมน่ะ
ตามมาดูกันครับ
จัดเดี๋ยวเจ๊หรอ
อุ้ยบอสครับ
ใช้รู้เส้นอย่างไร
เขาเห็นอันนี้บอส
อันไหน
เอ็นกากหมูไหมครับ
โอ้ยนอ
โอ้ตัวที่ได้กิน
เจ้ามันปะนั่น
ตัดนี่ที่ล่ะใช้หลายๆกระเทียบหลายเอาเดี๋ยวออกเลย
เอาไหนเนาะ
น่ะก๊อฟก็ได้ไปน้ำผิด
แบ่งไว้แล้ว
เลี้ยงบ้าน
เอ้าไปทางไหนครับ
อะไรจะปิ้งเหรอ
เอาปิ้งครับ
จี จี จีจีมัน จีครับ
อ๋อเหมือนที่เขาขายแถวจตุรัสป้าเนี่ยใช่ไหมที่เขาเป็นเหลืองๆอ่ะ
แม่ครับมันเกี่ยวแครอท
เออเออเอากลับบ้านดีกว่า
เอาไปปลูกได้นะครับ
ปลูกไม่เป็น
ใส่ดินเลยครับ
เดี๋ยวขึ้นเลยเหรอ
ใช่ใส่ดินแล้วขึ้นเลย
วางไว้เฉยก็เกิดครับ
ใช่วางเฉยก็เกิด มันเกิดไงเนี่ยเอ้ยพ่อ
เอาจริงๆเว้าตัวไปทัวร์
เอาอีหลีครับ มันบอกครับถ้าว่าปลูกเอาต้นมันปลูกครับ
ผมหัวเมียคุณ
ต้องเอาต้นมันเสียบ
สรุปจะได้กินมันหรือกินหมูก่อน
มันสิได้กินบ่ล่ะครับ
<laughs>
เอาก็ให้แต่ว่าอย่างลงอีกก็ยังบอกว่าจะลงให้เลย ใช่ใช่ให้แต่ผู้อื่นเจ้าของว่าเห็นล้างคมการบ้านเทีย
คนลง บ่ว่าดอกบ่ได้ยิน
หมักเพิ่ม
เพิ่มไปแล้ว แล้วแต่
ผมที่รถเนี่ยนี่
อันนี้มันย่างได้แล้ว
พิจารณาตัวเองได้แล้ว นะครับผมบอสกินยังไหว บอสเรื่องคอมเมนต์
เหมือนหัวโล้นเลย ใส่หมวกอะ
รู้ตัวโน้นหนาเลย
ว่ารู้กูนะ มันเดี๋ยวมึงเขาสิ
นี่นะครับ อันนี้คือ ใกล้สุกยังครับ พี่เม่น
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วพี่เม่นบอก พี่มาสเตอร์ว่าไง
ใกล้ได้กินครับไม่
พี่มาสเตอร์กำลังเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใกล้สิใหม่แล้วพี่น้อง
นี่ พี่มาสเตอร์ อันนี้พี่บีมนะครับ พี่บีมแล้วก็พี่ต้นข้าว นะครับ โอ้ ครับ แล้วทุกคนก็คือเป็นกำลังใจให้หมูมาก
ขนาดรอบแรกเนี่ย
เออ
พี่หมูแบบตั้งใจ
<laughs> นี่นะครับ
ในดวงใจเป็นน้องใหม่ในวงการร่วมกันสืบสานสร้าง
ในน้ำจิ้ม ไหนลองชิมดิ
อร่อยมาก
นหมอลำขวัญใจแฟนแฟนเสียงพิณเสียงแคนกล่อมทั่วแดนอีสานพออยู่ในดวงใจเป็นน้องใหม่ในวงการร่วมกันสืบสานสร้างตำนานบ้านเฮาร่วมกันสืบสาน
อ๋อ ชิม มาครับทุกคน สุกแล้ว
สร้างตำนานไทยบ้า
ท่าน้ำเนี่ย
นเฮา